สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพรคำภูรี ชื่อเล่นว่าน้อยนะคะ อายุ สามสิบสอง ปี เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แต่ตอนนี้น้อยอยู่ชลบุรีนะคะ ที่น้อยมาเจอธุรกิจอินดีมได้ก็เพราะว่า มีป้าศรีและพี่บังออนนะคะ เปิดโอกาสให้น้อยรู้จักธุรกิจอินดีม น้อยเนี่ยไม่เคยทำงานออนไลน์เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อน้อยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจออินดีมค่ะ เพราะว่าเป็นธุรกิจแรกของน้อยด้วยค่ะ น้อยก็รักธุรกิจตัวนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าเรา กลัวโดนหลอก กลัวเป็นแชร์ลูกโซ่ กลัวไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลย ถ้ามีคนในโรงงานเขาพูดเยอะ บอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะ อย่าไปเชื่อ เดี๋ยวโดนหลอก โดนหลอกแล้วนะ อย่างเงี้ยป้าศรีอะค่ะ ส่งคลิปมาทุกวันทุกวันเราก็ดูทุกวัน เอ๊ะ มัน มันดีจังเลยอะทำไมมัน เห็นพี่ๆเขาทำงานกันเป็นทีมเขาจับมือกันทำแล้วก็พี่ๆเขาก็มีผลลัพธ์แล้วน้อยก็เลยเชื่อใจเขาค่ะ เพราะว่าพี่ออนก็เป็นคนที่น้อยรู้จักค่ะ ถ้าถ้าไม่ดีจริงพี่ออนคงไม่แนะนำให้น้อยมาทำอินดีมก็มาเอ่อน้อยตัดสินใจแล้ว น้อยก็ลงมือทำเลยค่ะ เพราะว่า อ่ามีน้องมาร์กนะคะ ขอบคุณน้องมาร์กที่สอนสอนให้ทำออนไลน์ค่ะ น้อยไม่เก่งออนไลน์ แล้วก็ป้าศรีพี่ออนพี่สำเริงค่ะ เอ่อจับมือทำเลยค่ะ แล้วก็ น้อยรู้สึกว่ามันเป็นกันเองมาก แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆค่ะ เพราะว่าป้าศรีพี่องออนพี่สำเริงจะ support ทุกอย่างเลยมีแล้วค่ะ ถึงอาจจะไม่มากแต่ว่าภายภาคหน้าน้อยมั่นใจสุดๆเลยค่ะ ว่าน้อยจะได้จับเงินล้านจริงๆค่ะคนเข้าบัญชีจริงๆค่ะ ไม่จกตาค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องออนไลน์เนี่ย ถ้าเราทำไม่เป็นเขาก็มีโค้ชมีที่ปรึกษาจับมือเราสอนค่ะ เรียน ออนไลน์ทางไลน์ด้วยค่ะ เขามีห้องมีกลุ่ม สอนเราด้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนเลยค่ะ เรียนในในมือถือเราก็เรียนได้ค่ะให้น้อยบอก อยากบอกว่าให้เปิดใจมาทำเถอะค่ะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะคะ เอ่อธุรกิจอินดีมตอบตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ สิ่งที่น้อยชอบมากๆก็คือถ่ายทอดเป็นมรดกให้ให้ลูกหลานเราได้ค่ะ เพราะว่าน้อยก็รักลูก อ่าของน้อยมาก เพราะเพราะว่าน้อยมีลูกคนเดียว แล้วก็ เอ่อธุรกิจอินดีมนะคะ ถูกกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีสคบรองรับนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกค่ะ น้อยมั่นใจเลยนะคะ ธุรกิจอินดีมสามารถสร้างรายได้ให้น้อยได้ ธุรกิจอินดีมก็สามารถสร้างรายได้ให้พี่ได้เหมือนกันค่ะ หรือพี่อยากจะปลดหนี้พี่ก็ปลดหนี้ได้ค่ะ